สวัสดีจ้า ลูกสาวหลาผ้าเลาะมาทักทายคือเก่าจ้า มื้อนี้ลามาหัดแข่งเบ็ดจ้าพี่น้อง มากับองครักษ์ มากับบริการส่วนโตว มาหัดแข่งเบ็ดจ้า เพื่อจักหน่อยหอดย่ามแข่งปลานะพี่น้องหอดย่ามปลาสูตรมันกินเบ็ด พี่ลาเริ่มมาซ้อม ซ้อมแข่งปลาลูกอ่ะพี่น้องซ้อมแข่งเบ็ดจ้ะ แข่งปลาลูก ยังบ่ทันเคยแข่งจักเทื่อพี่น้อง เบ็ดฝรั่งจ้ะ ของพ่อ <laughs> เป็นร้อยของพ่อมา มาหัดแข่งเบ็ด จักสิส่งใดพี่น้องยังบ่ทันเคยเฮ็ดจ้ะ แต่ว่าเขาศึกษาในนำ ครูบาอาจารย์รุ่นพี่ที่เพิ่นเฮ็ด YouTube นะเกี่ยวกับไอ้ตกปลานะพวก fishing เบิ่งหยังนะ ใส่คันเบ็ดฝรั่งเบื้องต้นสินะพี่น้อง พี่หลากันเลยมาลองเบิ่งจ้ะ ฝึกไว้จ้ะเทื่อจักหน้อยฮอดยามหนาวสิได้แข่งปลาสูตรแข่งปลาสานะหรือว่าปลากระสูบอ่ะจ้ะ ผิดถูกจังใดรุ่นพี่ ที่แข่งก่อนแนะนำอีหลาได้เด้อจ้ะว่าเฮ็ดจังใดจังใด ลงมือเองเลยพี่น้อง มาจ้ะฝึกอยู่ทางฟังเนี่ยพี่น้องบ่ลงไปไกล มาฝึกซื่อๆ เห็นปลาลูกมันหลายก็เลยมาฝึก
ถ้าคุณแม่ลงไปหาหอย แม่เป็นคือไฟช็อต เป็นแม่เป็นว่าแม่แม่จัง
โอ้ป่าหงายท้องมาเลยว่ะ
หน่อยหาลูกปลาเลย ไม่ยังวะ หอยแม่ก็ยังบ่ได้
เฮ้ยยังไม่ได้หาหอย เป็นไดน้อพี่น้อง <laughs> อีหลาช่องคือบ่ ช่องคือบ่จ้ะ แนะนำติชมอีหลาได้เด้อเทื่อแรกจ้ะอันมื้อนี้ลงมาซ้อมมาหัดดึกซื่อๆพี่น้อง บ่ได้ลงยามอีหลงจ้ะ ลงหมู่บ้านมื้อก่อนนี่นะปลาได้หน่อยอีหลาเลยบ่ได้ลงนะ คือบ่ แข่งเบ็ดพี่น้องเอ้ย ติชมอีหลาได้เด้อหรือว่า มีเทคนิคดีๆแนะนำอีหลาก็ได้ ส่วนหลายหลาดึกไปมันหงายท้องจ้ะมันปีนท้อง เหยื่อปลอมเฮานี่ เหยื่อปลอมตัวนี้พี่น้อง มันปีนท้องจ้ะ มันมาจังซี่ล่ะ มันเป็นหยังบ่ อีหลาดึก มันมาจังซี่ล่ะพี่น้อง ลอยมาเดียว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 นี่แหละมันทั้งใดทั้งหัวทั้งหางพุ่นนี่ ทั้งใดมันควรลงอันนี้ แนะนำอีหลาได้เด้อผู้ใดก็ได้ อันนี้ลาจบคลิปแค่นี้ละจ้าเป็นคลิปสั้นๆเนาะ คือมือว่างๆนั่นแหละจากเวียกย่ำใบอีหลาก็เลยลองมาหัดมาฝึกจ้ะจักหน่อยได้หัดกว้างปลาสูตรหรือว่าปลากระสูบจ้ะย่ำหนาวเนาะ แนะนำอีหลาได้เด้อจ้าเฮ็ดจังไดอีหลาเอ้ยน้องหลาจังสันจังจี น้อมรับจ้ะมือใหม่จ้ะ ขอบคุณจ้าจบคลิปแล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามอีหลาในเด้อ เป็นกำลังใจให้อีหลาในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ